ของซื้ออายุเจ้าของแล้วก็วันเกิด แล้วก็แปดแปดนั่นล่ะเก้าเก้าน่ะบ่ซื้อซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้สี่ใบ
ไอ้
สวัสดีครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่เขตรอยต่อระหว่าง บุรีรัมย์กับขอนแก่นนะครับ มาตามตัวเลขเด็ดๆกับน้องมังคุดกันนะครับ ที่สี่แยกเอ่ออยู่ที่แยกทางพาดนะครับไปเราพาคุณผู้ชมพา FC ไปตามตัวเลขกับน้องมังคุดกันนะครับไปไปกันเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะงวดที่แล้ว
จ้ะ งวดที่แล้ว
ฟันมาจากไหนก่อน
ฝันได้แปดแปด
ฟันไหนแปดแปด
จ้ะ
ฝันเห็นเลขแปดนอนเฮี
ฟันเลขเดียว
แปดนอนเคียงกัน
ยงกัน คือเอาซะแปดแปด
มันนอนมาเลยบ่นอนมาเลยบ่
จ้ะนอนกับขี้ดินเลยจ้ะแปดแปดบัดนี้ก็เลยซื้ออายุเจ้าของซื้ออายุเจ้าของแล้วก็วันเกิด แล้วก็แปดแปดนั่นล่ะเก้าเก้าน่ะบ่ซื้อซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้สี่ใบ
ไอ้ สามศูนย์ศูนย์สาม
จ้ะ
แต่ว่าได้ลอตเตอรี่อยู่ได้ได้เข้าว่าได้เก้าเก้า
จ้ะได้ลอตเตอรี่จ้ะ
เพราะว่าแปดแปดมันเบิด
จ้ะ
เลยเอาเก้าเก้า
จ้ะ
นั่นคนสิถือเนาะก็ถือคือเก่า
อืม
เอาบ่เว้าก็สิยิ้มใส่กันอยู่นี่ล่ะ
เป็นหยังคือยิ้มคือเหลียกสอกสามตัวแล้วแน่
อัน เอ้า เขาเรื่องกันเนาะ
เอา
ครับ
อันฝัน
ฝันฝันแล้วบ่
ฝันขึ้นไปบนเขาไปอั่นไหว้พระ พระพระพุทธรูปนะ
อืม
กับพญานาคนี่แหละอยู่ข้างๆกันนี่แหละแล้วบัดนี้บ่รู้ว่าสิตีเลขตัวใดก็บ่รู้คือกัน
ฝันเห็นพญานาค
จ้ะ
ฝันไปไหว้พระ
จ้ะไหว้พระอยู่ข้างเทิง
รูปบนเขา
แม่น
พระที่ฝันเห็นนี่รู้จักเพิ่นบ่
รู้จักอยู่
โอ้รู้จัก พระอยู่ไสเนาะครับ
เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นอายุจักปียังบ่ได้โทรถาม
อืม
อายุเพิ่นเลย เพิ่นเป็นอะด็อกเตอร์ดอก
ดรพระ
จ้ะเป็นด็อกเตอร์
อืม
พระด็อกเตอร์พระ
พระ จ้ะ
เพิ่นก็อยู่แถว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 ใดคิดว่า
อยู่สุรินทร์จ้ะ
อยู่สุรินทร์
จ้ะอำเภอปราสาท
อืม อยู่อำเภอปราสาท
อยู่อำเภอปราสาทอยู่สุรินทร์เพิ่นเคยเห็นตัวเพิ่นอยู่
จ้ะเคยเห็นอยู่จ้ะเคยไปเฮ็ดนำเพิ่นไปเฮ็ดสักลายมือสักหยังกับเพิ่น
แล้ว อืมแล้วเรามาฝันเห็น
จ้ะมาฝันเห็นเลาเลาอยู่บนเขา
ฝันว่าจังไดบ่
ฝันว่าขึ้นไปไหว้เลาแล้วบัดนี้ไปขออธิษฐานว่าอั่นขอให้ได้เงินจักห้าล้านพอได้มาใช้หนี้ว่าจั่งซี้
ไหว้
อื
อืม
ม
จากล้านก็
ห้าล้าน
ห้าล้าน
อ่า
งวดนี้ขอหาล้าน
แม่น
คือบ่เอาหกล้านเลยมันจะสิได้รางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
ขอห้าล้านบ่รู้ในความฝันบอกเพิ่นว่าห้าล้าน
โอ้ในความฝันบอกเพิ่นว่าอยากได้เงินจักห้าล้าน
อืม แม่นห้าล้าน
บัดนี้เพิ่นบอกเลขบ่บัด
ก็พอฝันเรื่องนั้นปึ๊บก็มาฝันว่าสูนให้ผัว
เอ้าแสดงว่าศูนย์ให้ผัวเนาะบัดนี้
มันมันสิมีศูนย์บ่
แม่น
มันสิมีศูนย์อีกบ่
ว่าศูนย์เก้านี่ล่ะ
ศูนย์หก
อืม
เพราะว่าหนูมักศูนย์เก้า
พระ
บ่
แม่น
พระน้ำหยัง
โอแม่นเพิ่นฝันเห็นพญานาค
พระนำมันจั่งใด แม่น
พญานาคก็น้ำเจ็ด
อืม
ภูเขานี่ก็น้ำแปด
อืม
อืม
แม่นบอกภูเขาแปดอยู่
ภูเขาก็แปดอยู่แล้ว
จักแล้วให้พี่กล้วยเลาตีเลาตีแม่น
บ่แปดก็เก้านะ
เอาตีช่วยกัน
พี่กล้วยเลาตีแม่นตั่ว
บ่เดี๋ยวให้ท่าน
จ้ะ
ไปล่ะ
หนูก็ฝันซื่อซื่อบางเที่ยก็ให้แต่พี่สาวตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊กล้วยจะเข้าที่นึง
เออเอา
ให้เราตีของเราเอง
เออเอาให้ให้ตี
ตีของเพิ่นเอง
ตีของเพิ่นเองเอา
เก้าศูนย์แล้วจ้ะเอาเก้าศูนย์ไปก่อน
เก้าศูนย์
จ้ะ
ให้ตัวเดียวเลยบ่
จ้ะตัวเดียวเก้าศูนย์
อืมเก้าศูนย์
ก็ใช่หน่อยดิ
เนาะ
หน่อยแห้งเนาะ
เอาตัวมันเขียน
เขาสิเอาตัวใดล่ะมันได้เก้าศูนย์เนาะ
เออ
ก็ว่าฝันเห็นพญานาคเนี่ย
พญานาคอยู่แต่ว่า
เก้าศูนย์เนี่ยมันจะใส่มักบ่คือจะได
มักกับศูนย์ในผัวแฮงนี่ล่ะ
ศูนย์ให้ผัวแห้ง
ศูนย์เก้าศูนย์หก
มันสิมีศูนย์กันยังวะ
เออ
เก้าศูนย์หกศูนย์หกบัว
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกศูนย์ห้า
เอา
อืม
ซื้อไปโลด
เอาศูนย์เป็นหลัก
อืมเอาศูนย์เป็นหลัก
เพราะว่าแม่ง
มักศูนย์
มักศูนย์งวดนี้
ศูนย์แฮง
ศูนย์แห้งศูนย์แห้งว่าซั่น
แต่ว่าอันที่ว่าไปไหว้พระไหว้พระพุทธรูปบ่รู้ว่าสิซื้อตัวใด
ศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์ห้า อืม
ศูนย์ยังบักคัก
ศูนย์ยังคักเลย
วันนี้พญานาคเนาะ
จ้า
ปกติมันก็บ่ยาก
เขาก็ตีเขาก็ตีเพิ่มเอาอีกตัวคันแต่ว่าเพิ่นเพิ่นตีได้แค่เก้าศูนย์
ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
พญานาคเป็นหยังเป็นเจ็ดบ่
พญานาคเป็นเจ็ด
ไหว้พระ
เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าที่สนะ
อืมแม่นศูนย์เจ็ดเก้ามันสั่นไหม
ศูนย์เจ็ดเก้าอ๋อ เออ
สามตัว
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวฝันว่า
ศูนย์เจ็ดเก้า
แต่
ฝันว่า
เก้าศูนย์
อย่าลืม
เอาศูนย์เป็น
เจ็ด
ตัวเก่าเด้อแปด
หลักเนาะ
อย่าลืมตัวเก้าแปดแปด
นะ
อืม
กันไว้อีกละ
เพื่อมันมาอีกเนาะ
จ้ะ
มันหามัน
จะได้จังมัก
จ้ะ
ตลบหลัง
ตัวเก่าตัวเก่าคืออหยังตัวเก่าฝัน
ตัวเก่าแปดแปดฝันตัวจ้าฝันตัวเก่าแปดแปด
ฝันบ่ อ๋อ
ตอนนี้แปดๆนอนมาเลยเพิ่นว่านอนในขี้ดิน
จ้ะ
ฮะ
งวดว่างหัน
ฝันนอนมาในขี้ดินมันได้แปดแปด
งวดมาหันงวดมาหัน
งวดงวดก่อน
จ้ะงวดก่อน
แม่น
ฝันเห็นแปดแปดแต่มันออกเก้าเก้า
อืม
เอางวดนี้เพิ่นฝันแล้วเขียนเขียนให้แม่เปีย
จ้ะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ฝันเห็นพญานาคแม่นบ่ครับ
ยัน
จ้าฝันเห็นนั่นขึ้นไปไหว้พระไปขอพรพญานาค
อืม อ่า
ขอให้ได้อั่นเงินใช้หนี้เด้อจักห้าล้านว่าจั่งซี้
โอ้มีหลายที่กันตัวนี้เนาะ
เอาเอาเพิ่นเขียนให้
บ่หนี้บ่ฮอดห้าล้านดอกแต่ว่าขอห้าล้าน
บ่ อื
โอ้
ม
อืมแม่นบ่
อืม
เออก็นั่นล่ะ
นั่น
นั่น
ห้าศูนย์หก
เจ๊กล้วย
เพิ่นว่า
ศูนย์เก้าศูนย์
ดิฮะ
หาล้านจะหาศูนย์ตัวเพิ่นว่า
นั่น
เสียงเจ๊กล้วยดิ
เขียนเจ๊กล้วยติ
อ่า
อืมห้าศูนย์นำเนาะ
นั่นนั่นเห็นว่า
ตัว
เจ๊กล้วยคนมี
เจ๊กล้วยนี่มักจะตีแม่นเด้อ
เจ๊กล้วยคนมีเซนส์
อืม
ห้าศูนย์หกศูนย์
คนมีเส้น
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
กำลังตัดเส้นอยู่
แล้วก็แปดแปดตัวเก่า
แปดแปด
เนี่ยเอาเอาแม่น
เอาตัวใดคักๆวงกลมให้เนี่ย
ได้บาท
สามตัวเด้
อ่า
เอา
สามตัวบ่รู้
เปิดวงกลมเก้าศูนย์
สามโต้
สามโต้โต้ใด
เจ็ดเด้พญานาคเนาะแม่นบ่
แม่นติครับ
เอาแล้วแล้วแต่เพิ่นสิเขียนให้แล้วว่า
หึ จ้ะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้ากับ เจ็ดเก้ากับแปดเก้าแค่นั้นแหละพอเห็นพญานาคกับภูเขา
อืม
มีอยู่แค่นี้
อืม
แปดก็มีแล้วเด้อ
ฮะ ห้าศูนย์ศูนย์บ่หรือว่าจั่งใดเก้าห้า
ฮะ
เก้าห้าศูนย์
ศูนย์ติอ่าเก้าห้า
โอ้
สาม
ศูนย์
ที่
ตัว
เอา
ที่ให้แล้วเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
อืมอ่ะ
นะ
เห็นไหมน้องมังคุดสิบเอ้ยหนึ่งมิถุนาหกหก
อืมจ้ะ
เอา
ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์แปดแปดแล้วก็
น้องมังคุด
หนึ่งมิถุนาบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
หนึ่งมิถุนา
เก้าห้าศูนย์
หนึ่งมิยอ
หมดที่แล้วก็
อืม
พิษ
เอาตัวเน้นมีตัวเดียวเก้า
จ้ะ
เขาที่อายุคน
ศูนย์ ที่เพิ่นมักกันแล้วเนาะ
มักแฮงตัวนี้
มัน
มาแห้ง
แม่น
มาแห้งเก้าศูนย์
โซนนิดนึงครับ
ศูนย์ให้
ยกขึ้นโซนนิดนึง
ยกยกให้แน่ครับ
ศูนย์ให้ผัวยังคัก
แม่นศูนย์อย่างคักเลย
อืม
ลงต่ำนิดนึงครับบังหน้า
อ่าที่เถอะ
เอาครับ
อันนี้เด้
เห็นแล้วครับ
อครับนี่แคปไว้ครับแค
โอเคครับ
อ่าซูมซ
ปไว้แคปไว้เดู้
มพี่น้อง
อ
ซูมเอาเด้อพี่น้อง
ซูมซูม
แปลกที่เนาะเพิ่นศูนย์เหนือผัวเพิ่นว่าตีเก้าศูนย์เนาะ
อืม
เอาเนี่ยมาทางนี้เบิ่ง
ศูนย์มากคักๆคนนะ
ฮะ
การแฟนแฟนซื้อการเดียจ้ะ
ศูนย์มากคักๆคนนะ
ฮะ
อ๋อ
แฟนซื้อการ
ยังซื้อการ
แฟนซื้อการก็เลยเก้า
จ้ะ เก้าศูนย์
นั่น
เก้าศูนย์เอาบัน
นั่น
บ้าน
ถ้าว่าศูนย์ให้ผู้ชายก็ศูนย์หก
บ้าน บ้านนี้เพิ่นตีแปลกๆ
อ๋อ
จ้ะ
เนาะ
อืมมัน
ตีแปลกๆว่ะ
มันมีที่ไปที่มาตัว
อืม
มันเป็นไดเนาะแต่ละตัว
บ้านนี้ บ้านนี้เพิ่นตีแปลกๆเนาะตีเลขอะ
เลย
คือ
เอา
อืม
ยายแดง
ลงต่ำๆกว่านี้แน่หน่อยหนึ่งเออนั่นล่ะ
ยายแดงตีแต่นั้นเราก็ตีแบบนี้แล้วก็ตีตีแบบ
คืออีกาห้องนะกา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 
คืออีกาของก้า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 ตี
เก้าเก้านั่นแหละ
ทางนี้หน่อยจ้าโอเคจ้า
เก้าไกลก็เก้าเก้า
ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์แปดแปดสามเก้ามีเก้าห้าศูนย์มาก
อืม
อืม
ที่สุดเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
มากแห้งมากแห้ง
จ้ะมักแฮงเก้า
อ้าว
เก้าศูนย์นี่เป็นมากแห้ง
ศูนย์ จ้ะ
เอาให้เพิ่นบอกอีกเทื่อนึงเบิ่งของเพิ่นนะ
แคปได้แคป
จ้ะ
มีเลขหยังแหน่บอก
เก้าศูนย์
เออ
เก้าศูนย์หกศูนย์แปดแปดห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์น่ะจ้ะ
อืม
เอามาจอบก็
อ๋อ
จ้ะ
เอาเด้อพี่น้อง
แม่น
แนวเป็นแค่แนวทางนะจ้ะ
งวดที่แล้ว สามศูนย์ซื้ออายุแต่ว่าเก้าเก้าก็ได้อยู่
แล้วแต่ดวงคือกันเด้อ
เดี๋ยวจะดวงเนาะ
แล้วแต่ดวงกันเนาะเ
ให้เป็น
จ้ะ
ป็นเพียงแค่แนวทาง
แนวทางเนาะ
จ้ะให้เป็นแค่แนวทาง
เท่านั้นนะครับ
คิดถึงก็ว่ากัน
จ้ะ
เอาวันนี้ฝากร้านจักหน่อยได้นี่
จ้ะ
ร้านมินิมาร์ทกับร้าน
ร้านมินิมาร์ทมาร์คมิวแล้วก็ร้านเจ๊แดงผ่านมาสามแยกทางพาดก็มาแวะได้เด้อจ้าร้านลาบก้อยทางพาด
ทางภาคอำเภอ
อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัด ชายแดนติดกับสองห้องขอนแก่น
ขอนจ้าขอนแก่น
อ้าวมาหลายเที่ยแล้วล่ะ
อืม
จะมากินแต่เขาอยู่นี่ละมาจมาจนได้เลข
มาฝากเนื้อฝากท้องฝากท้องไว้เนาะ
จ้า YouTube ก็ฮู้
อืม
YouTube ก็มากินอยู่ว่าแซ่บอยู่นั่นน่ะ
อ้าว
อืม
มากินเด้อพี่น้อง
อยากได้ อยากได้สมหมูสม
มากินเขาวก็สิแจกเลขแจกเบอร์ไปนำกัน
อ๋อ เอาอยากได้เปรี้ยวหมูเปรี้ยวโค
อืม
อันนี้ยังอีกก็
ไส้กรอกจ้าไส้กรอกสมหมูสมงัวไส้กรอก
ใส่กรอกเออจะแวะมาได้เด้ออยู่นี่มีขาย
ซอยจุมื้ออาหารหลักคือซอยจุ
อาหารหลักที่ช่วยจุ
จ้า
เอาลืมกินของเฮาซอยจุวันหนึ่งนี่ลืมกินตัวนี้ซอย
เอาแค่นี้ป่ะจ้ะ
เนื้อเนื้อสดๆบ่
จุนี่
จ้าเนื้อสดๆจ้า
อ่าผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้เนาะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา น้องมังคุดเป็นน้องของเจ๊กล้วยปากแดง
ของเขา
เป็นลูกสาวของเจ๊แดง
เด้อ อันนี้เด้อครับนี่เนี่ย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 เด้อครับ
เสียกะเอา วันนี้เนี่ยเป็นฟังโอเคบาทอ่าเบิ่งอีกเทื่อนึงครับก่อนจะล่ำลากันไปเนาะห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์
ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์แปดแปดเก้าห้าศูนย์
แปดแปด เก้าห้าศูนย์แค่นี้
เลขมักแห้งก็คือเก้าศูนย์เด้อพี่น้อง
น้องมังคุดงวดวันที่หนึ่ง
มักศูนย์แห้งหวด
มักศูนย์มักศูนย์แห้งมักศูนย์แห้งศูนย์ให้ผัวเพิ่นเพิ่นว่า
นายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขน้องมังคุดนะครับ บอกว่างวดนี้ฝันได้ตัวนี้นะครับ งวดที่แล้วเนาะก็คือให้เลขอ่าก็คือเลขให้เขาเก้านะครับ แต่ว่างวดนี้มาตามตัวเลขน้องมังคุดกันเช่นเคยนะครับ ก็คือเลขให้น้องมังคุดให้ห้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็แปดแปดแล้วก็เก้า ห้าศูนย์นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ